สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุคนบ่ว่า FC อยู่พังไทยหรือต่างประเทศสารดาก็ขอกราบสบายดี กับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวลัดดาอีกคือเก่าพ่อพี่น้องเลยเนาะมาพบมาพ้อกับสารดาบัดนี้สารดาสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดหยัง สารดาสิแกะหน่อไม้ถ่าเอื้อยบุญเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าสิเพิ่นสิมาแกงกินตอนบ่ายหรือว่าตอนค่ำๆสักหน่อยหรือว่าจังใดบ่ฮู้เนาะ เพราะว่าเพิ่นได้แชทมาบอกสารดาว่าตอนประมาณ 11โมงอะไรพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านเนาะบ่ได้อยู่เฮือนหั้นนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นไปเวียกเนาะโดย ก็เพิ่นบอกว่าให้ สารดาแกงถ่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยสารดาก็แกงอยากแกงอยู่แต่ว่ายันแกงบ่แซ่บพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ก็เฮาสิมาแกะหน่อไม้แล้วก็สิต้มใบถ่าเพิ่นเนาะตอนนี้ก็สิประมาณบ่าย 2พี่น้องเอ้ย โดย อันนี้ก็สิเป็นบ่แม่นกระสอบอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยกระสอบกระเป๋างิ้วเนาะหรือว่านุ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็สารดาก็สิมาแกะหน่อไม้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาแกะหน่อไม้ถ่าเพิ่นเนาะ โดยก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาตอนไหนพี่น้องเอ้ยบางทีก็จะแบบอาจจะเป็นมื้ออื่นเช้าเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิฮ้อนๆแหน่จักหน่อยพี่น้องบัดนี้ สารดาก็ใส่เสื้อแขนยาวเนาะ บ่แม่นอบพี่น้องมันฮ้อนมันฮ้อนแหละถ้าเฮาบ่ใส่เสื้อแขนยาวแล้วเฮาอยู่บ่ได้เนาะโดยก็ สารดาสิพาพ่อแม่พี่น้องมาแกะหน่อไม้เด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสารดาสิตั้งกล้องก่อนเนาะ นี่ก็สิเป็นหน่อไม้พี่น้องเอ้ยหน่อไม้สารดาเอามาเมื่อวานนี่เนาะ เฮาก็สิแกะเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิแกะเลยพ่อแม่พี่น้อง แล้วแต่ผู้ใดสิแกะแบบใดพี่น้องสารดาเคยแกะแบบนี้เนาะแกะหน่อไม้ นี่พี่น้อง เฮาก็จะเอาเปลือกกองไว้นี่เนาะแล้วเฮาสิเอาหุบไปออกไป ตากแดดแล้วก็จุดไฟพี่น้อง แกะหน่อไม้ถ่าเพิ่นเลย ว่าเพิ่นสิมาจักโมงพี่น้องเอ้ย บางทีน่ะจะเป็นมื้ออื่นเช้าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย สารดาแช่ที่ตู้เย็นพี่น้องเอ้ย บ่ได้แช่น้ำเปล่าเนาะ โดย ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย ได้ไปแล้วสองยอดเนาะ มื้อแลงน่ะเฒ่าแม่เพิ่นสิเข้ามาพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิเก็บหมากเผ็ดมาขายให้เขาเจ้าเนาะ เขาเจ้าสั่งหมากเผ็ดไว้พี่น้องเอ้ย เฮาก็ต้อง อยากสีอันนั้นพี่น้องเอ้ย อยากเขียนอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าผู้ใดถากบ่ระวังกะระวังนิ้วมือพี่น้องเอ้ย สาวลัดดาบ่รับประกันเนาะ แล้วแต่ความสะดวกพี่น้องเอ้ย ว่าผู้ใดเคยเฮ็ดแบบใด สะดวกแบบใดเนาะ เคยแกะหน่อไม้แบบใด แต่สาวลัดดาเคยแกะแบบซี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิแกะแบบซี้เนาะ แล้วแต่ชินไผชินมันพี่น้องเอ้ย บ่ว่ากัน สาวลัดดาก็มาข้าวเบือไว้เลยล่ะพี่น้องเอ้ย ลางเทื่อเพิ่นมาก็เพิ่นสิให้แกงเลยหรือว่าใดๆก็บ่ฮู้เนาะ มันจั่งสะดวกเนาะ บรรยากาศยามบ่ายพี่น้องเอ้ย เบิ่งหน่อไม้เนาะ ยอดงามงามพี่น้องเอ้ย มีแต่ยอดงามๆเนาะ หน่อไม้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ มียอดใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บเด้ แกะง่ายๆพี่น้องเอ้ย ถากลงถากลงกันเนาะ เฉพาะสาวลัดดาหรอกว่า บ่ฮู้ว่าคนอื่นเพิ่นสิแกะหน่อไม้แบบใดเนาะ สาวลัดดาเคยแกะแบบซี้พี่น้องเอ้ย ถากลงเลย ถากลงซี้เนาะ นี่มันก็จะออกมาแบบซี้พี่น้องเอ้ย น่าสิย้อนแสงหน่อยสักหน่อยเนาะ ถ้าบ่ได้ยินเสียงของสาวลัดดาก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้อง สาวลัดดาก็สิตั้ง <laughs> กล้องไปไกลๆเนาะ เพราะว่ามันบ่มีขากล้องพี่น้องเอ้ย มันอาจสิบ่ได้ยินเสียงแหน่สักหน่อย สาวลัดดาแกะหน่อไม้ ง่ายบ่พี่น้อง เฮาแค่ถากลงซื่อๆเนาะ เฮาก็แกะอันนั้นเปลือกสองเปลือกก็แล้วเลยพี่น้องเอ้ย วิธีสูตรของสาวลัดดาแกะหน่อไม้ ผู้ใดอยากได้ก็เอาไปนำใช้ได้พี่น้องเอ้ย สาวลัดดาบ่ห้ามเนาะ บ่ห่วง ผู้ลางคนอาจจะแกะแบบซี่พี่น้องเอ้ย แกะแบบซี่เนาะ แล้วก็เอาแบบซี่เลยเนาะ แต่สาวลัดดามันช้าเสียเวลาพี่น้อง ต้องเอาถากลงแบบซี่แค่นี้เนาะ สิ สิจับลงมาถากลงโลด มันก็สิง่ายเลยพี่น้องเอ้ย เฮาแค่ปาดคอมันออกก็แล้วเลยเนาะ ง่ายพี่น้อง โอเคเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสาวลัดดาสิแกะหน่อไม้ไปก่อน เพิ่นว่าจนกว่าสิเบิดมันก็สิช้าเสียเวลาพี่น้องเนาะ เพื่อบ่ให้เสียเวลาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวลัดดาสิไปถ่ายให้เบิ่งตอนสาวลัดดาต้มเนาะพี่น้อง ต้มถ่าเพิ่นเนาะ หรือว่าถ่าเอื้อยเนี่ยพี่น้อง โดย โอเคเพื่อนพี่น้อง เบิ่ง สาวลัดดานั่งปอกหน่อไม้จนเหงื่อเต็มพี่น้องอะเนาะ เหงื่อเต็มเลยพุ่นนะ แล้วแล้วพี่น้องเอ้ย ก็สิได้ประมาณนี้เนาะ ครึ่งกะละมังพี่น้องเอ้ย เบิ่งเปลือกเพิ่นเด้อ เปลือกเพิ่นเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง <laughs> สาวลัดดาก็นั่งแบบบ่สุภาพเลยเนาะ <laughs> นั่งแบบบ่สุภาพเลยพี่น้อง จนนั่งจนเมื่อยก้นเมื่อยหยังเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อยแฮงอะเนาะ โดยก็โอเคพี่น้อง สาวลัดดาก็สิไปล้างแล้วก็สิจุไฟแล้วก็ต้มไว้เลยเนาะพี่น้อง โดยไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย สาวลัดดาก็เข้ามาอยู่ในเฮือนครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็ล้างหน่อไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย โดยอันนี้ก็สิเป็นหม้อ หม้อใหญ่เพิ่มพรือ หม้อใหญ่พี่น้องเอ้ย ป้า สาวลัดดาแกะหน่อไม้มือจนโพงพี่น้องเอ้ย เบิ่ง จนออกฮ้อนเนาะ มือโพงพี่น้อง <laughs> จังแม่น จังแม่นโพดโพเนาะ เฮาก็สิผ่าเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็สิผ่าไปซี่เนาะ ผ่าเอาพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บเนาะ <coughs> ป้าที่เด้อ ขนาดบ่ได้ไปฮ้องเพลงอันนี้ เสียงยังสิหายเลย จักส่ำใดพี่น้องเอ้ย กะสิทุบเอานำพี่น้องเอ้ย หรือว่าสิเจิมเอานำเนาะ เฮ็ดได้สิ่งได้แบบพี่น้องเอ้ย ฮ้อนเอ้าพี่น้องเอ้ย ฮ้อนหลายบัดนี้ บ่ดมบ่หีหยังเลย <laughs> บ่ดมบ่หีดิ บอกกับบ่ม่วนเลยสลัดดาเนาะ บ่สุภาพเลย ฮ้อนเอ้าหลายพี่น้อง คล้ายๆคือ ถ้าเป็นหน้าเห็ดออกก็คือคล้ายๆคือเห็ดสิออกอีกพี่น้องเอ้ย มันเอ้าๆแบบนั้นเนาะ คือทำท่าคือพี่น้องเอ้ย หรือว่ามันเอ้าฝนสิตกอีกบ่ หรือว่าก็บ่ฮู้อะ น่าสิตกพี่น้องเอ้ย เว้าเองแล้วก็ตอบเองทุกคำแล้วนะ <laughs> เว้าเองเออเองพี่น้อง ถ้าบ่ได้ยินเสียงของสารดาก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย สารดาตั้งกล้องไว้ไกลพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิพาละไม้ไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆเนาะ โดยบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้แกงบ่มื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย น่าสิบ่ได้แกงพี่น้อง เพราะว่ามันก็ค่ำแล้วเนาะ กินก็บ่แซ่บพี่น้อง ถ้าแกงช่วงนี้ก็ได้ น่าสิเป็นมื้ออื่นพุ้นแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ว่าเพิ่นพี่น้องเนาะ เพิ่นมีเวียกของเพิ่นเนาะ มีภาระของเพิ่น เพิ่นก็ให้สารดาหามาแกงแต่เมื่อวานนี่แหละพี่น้อง แต่สารดาบ่ได้มาหา บ่ได้เอามาเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เพิ่นอยู่เฮือนนะพี่น้องเอ้ย โอเค พ่อแม่พี่น้อง สารดากับผ่าละไม้หรือว่าทุบละไม้แล้วแล้วเนาะ โดย จนเคิ่งหม้อพี่น้องเบิ่ง หม้อบักใหญ่ๆนี่ สำหรับแกงกันว่าปลาละวาน <laughs> ถ้าเป็นนาของสารดานะ เป็นอาทิตย์ยังบ่หมดพี่น้อง แกงจำได้ พออย่างมันได้เนาะ เจ็บมือพี่น้อง มือจนแดง มือจนแดง ดึกเนาะ เจ็บแฮงมือจนพอง โอเคพี่น้อง สารดาจะไปจู้ไฟก่อนเนาะ <coughs> ไปตักน้ำใส่ก่อน สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย โดย ก็โอเคเนาะพี่น้อง สารดาก็สิได้ขอโตวลาพี่ลาน้องไปก่อนพี่น้องเลย สารดาสิได้ขอโตวพี่น้องเลยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะโดย ก็ฮ้อนเอาพี่น้องเลย มาเต็ม ก็บ่ว่ากันพี่น้องเนาะโดยก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อเพื่อนพี่น้องถ้าบรรยากาศมัน ค่อนข้างมันเสียนั่นพี่น้องเนาะมันมืดมันเอ้าหรือว่ามันมืดตื้อๆพี่น้องอะเบิ่งบรรยากาศกันเลย แสงมันบ่แจ้งเนาะ โดยกับวันนี้กับสารดาจะขอโตวลาพี่ด้าน้องไปก่อนก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีเบิร์สุขุสุขคนที่เข้ามารับชมคลิปของสารดาก็ขอกราบสบายดี